สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ บ้านสวนคุณยายจันจะพามาเบิ่งวิธีการคัดเกรดหน่อไม้กันนะคะ พี่พี่น้อง คัดเกรดหน่อไม้ก็มีหลายเกรดนะคะ ตอนนี้เราสิมาคัดเกรดว่า A เป็นจั่งใด B เป็นจั่งใดนะคะ แล้วก็มีบล็อกนะคะ พี่น้องอันนี้คือบล็อก บริษัทจะเอาสิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้าเซน ยี่สิบห้าเซนได้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี้เราสิมาคัดเกรด A ก่อนนะคะ อันนี้คือเกรด A นะคะ พี่น้องนี่ อันนี้คือเกรด A อันนี้เกรด A ของเฮานะคะ เกรด A มีลักษณะจั่งใด หน่อใหญ่ เบิ่งหน่อใหญ่นะคะ พี่น้อง ดอกเป็นดอกบัว ดอกเป็นดอกบัวนะคะ ดูดอกของเขานะคะ ไม่แตกนะคะ จะเป็นดอกบัวเรียวเลยค่ะ ไม่แตก อันนี้นะคะ เอากล้องคอยไปใส่ละเอ ฮะ กล้องไปทางไหน โอ้โอ้นี่เห็นแล้ว นี่นะคะ พี่น้อง เป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือเกรด A นะคะ เราก็จะเอามาเรียงใส่บล็อกนะคะ แล้วก็ทำการตัดนะคะ พี่น้อง ยี่สิบห้าเส้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บล็อกของเฮายี่สิบห้าเส้น ความยาวยี่สิบห้าเส้น เราก็ใส่บล็อกแล้วเราก็จะตัดให้ได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือได้เกรด A มาแล้วนะคะ นี่ได้เกรด A มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่มาเกรด B มาเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้คือเกรด B อันนี้ก็เป็นดอกหัวไม่แตก เป็นดอกตูมเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นดอกตูมเหมือนกัน มีดอกตูมคือกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ความยาวก็ยี่สิบห้าเซนคือเก่า ความยาวยี่สิบห้าเซนเท่ากับเขาบล็อกนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ วิธีการเขาบล็อกกับเขาแบบนี้เลยนะคะ ให้ชน ให้ชนผนังอย่างนี้ แล้วก็วางแล้วก็ตัด ตัดให้ได้ ให้ได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือเกรด B ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะส่งบริษัท เอ บี ซี นะคะ สามไซส์นะคะ สามไซส์เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นการคัดเกรดนะคะ
แต่ละไซส์ราคาแตกต่างกันยังไง
แต่ละไซส์ราคาแตกต่างกันจังไดนะคะ พี่น้อง แต่ละไซส์เกรด A นี่ก็ราคาเก้าสิบห้าถึงร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้า B ก็ประมาณห้าสิบบาทนะคะ หรือห้าสิบห้าประมาณนี้นะคะ C ก็สามสิบบาทไปจังซี่นะคะ พี่น้อง แบบนี้เลยนะคะ ก็เขาก็ให้ราคาดีมากเลยนะคะ แล้วพอตัดเสร็จแล้วเราก็ชั่งเป็นกิโลนะคะ เราก็ชั่งเป็นกิโลรวบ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 เลยนะคะ รวบแล้วก็ขึ้นชั่งกิโลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มัดส่งบริษัทเลยนะคะ ทำเป็นแพ็คละโลละโลอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ยางรัด หนังยางแดงๆรัดนะคะ รัดนะคะ รวบขึ้นมาแล้วก็ใช้หนังยางรัดเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง อ่าวิธีการคัดเกรดหน่อไม้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ พี่น้องบ่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าผู้ใดอยากปลูกนะคะ ก็เชิญได้นะคะ มีความอร่อยอร่อย ผัดก็อร่อย ผัดน้ำหอยมันหอยอร่อยมากเลยนะคะ การคัดเกรดหน่อไม้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ